จ้า บะหมี่หม้อไฟมาแล้วพี่น้อง เอาอยู่บ่ เนี่ย บ่ต้องใส่แก๊สเลยวันต่อไป สำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเฮานะครับกับมีอันนี้ก็จะเป็นรสหมูสับพี่น้องครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรสชาบูน้ำดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรสต้มยำกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นรสเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดสู่กินเลยบ่ต้องดังไฟบ่ต้องใส่แก๊ส ง่ายๆนะครับผม แกะฝาออกมานะครับ ก็จะมี ช้อน2อันนะครับ มีเครื่องปรุง มีปูอัด มีมาม่า ข้างล่างก็จะเป็นที่ทำให้มันร้อนนะครับพี่น้อง เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมหัศจรรย์มากเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง นี่ก่อน ใส่เส้นมาม่าก่อน เนี่ย ใส่ปูอัดครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงครับ แล้วก็ทิ้งไว้ ถ้ามันเดือดแล้วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 7-10 นาทีนะครับ นี่ก็จะใส่น้ำลงไปเลย นี่ พอให้ท่วมเส้นนะจ๊ะ ก็ใส่ผักตามใจชอบนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ผักตามใจชอบสวยๆ ก็มีกุ้งตัวหนึ่งนะจ๊ะ ใส่ลงไปหนึ่งฟอง นี่จ๊ะ ที่จริงอะมันต้องปรุงก่อนนะครับ ใส่น้ำลงไป ให้พอท่วม ก็จะฟูนะครับ ก็ปิดฝา เห็นไหมก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เลย ปิดฝานะครับ โอ้โห ดูดิท่านผู้ชม เรียบร้อยพี่น้องครับผมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราหม้อไฟเกาหลีเกาหลีหม้อไฟโอ้ยถูกแล้วนะครับผมกล่องละ35 บาทหนึ่งพี่น้องเอ้ยไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องดังไฟไปให้ไปหน้า ไปอันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พกไปได้เลย เพียงใส่น้ำเปล่า ลวกลิ้นข่อย เนี่ยเส้นแบบ สุกแห้ง ไข่ ยางมะตูม ได้รสชาติของต้มยำกุ้ง <laughs> อันนี้จะเป็นรสชาบูน้ำดำนะจ๊ะ จะชิมน้ำก่อนนะเนี่ยชาบูน้ำดำ น้ำเข้มข้นมากเลย โอ้ อร่อยมากเลยรสชาบู เขารับตัวแทนด้วยนะท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่รู้ ผู้ใดสนใจนะครับไปติดต่อเพจ ด้านบนได้เลยพี่น้องซื้อแห้ง ไปซื้อโลดนะครับผม3 กล่อง100เท่านั้นเลยพี่น้อง คุ้มค่า ไปให้ไปหน้าบ่ต้องดังไฟหรือว่า ดึกดึกเดือนเดือนนะครับกี่ขั้นล่างถ้วยกี่ขั้นบ่มีแก๊ส มีแค่น้ำซื่อๆมันเจ้าก็กินได้ อันนี้ก็จะเป็นรสหมูสับได้พี่น้อง ซิมน้ำก่อน สุดยอดเลย คือมาม่าเส้นก็โอ้ยไม่ใช่ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นก็นุ่มนะครับ ตาหม้อไฟเกาหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังฟดบุกๆอยู่เลย อร่อยมาก ไข่ยางมะตูมแบบ เดี๋ยวรสสุดท้ายของเรานะครับรสเผ็ดนะครับผม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหม้อไฟเกาหลี อันนี้คือรสเผ็ดน่ากินมากเลยท่านผู้ชม ดูสิ เส้นเป็นเส้นนะครับเดี๋ยวเราชิมน้ำ ห้าน้ำกูเบิดแล้ว เดี๋ยวเราชิมน้ำกันเลยนะครับเนี่ย เผ็ดมาก เนี่ย เผ็ดไม่เผ็ดดูเส้นดิ แดงจึงคืงเลย ฟินมาก อร่อยมากเลยพี่น้อง นี่ ไข่ยางมะเตย ยางมะตูม นี่ไข่ย่างมะตูม นี่แหละพี่น้องครับผม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตาหม้อไฟเกาหลีนะครับผมหาซื้อได้แล้วนะครับผมกล่องหนึ่งนี่35 บาทนะครับผม3กล่อง100 บาทไปหาซื้อรถพี่น้องง่ายไม่ต้องใส่แก๊สไม่ต้องเปลียงไฟไปแล้ว บ๊ายบาย